เอาพี่น้องมาจับหนอน กินคะน้าครับผม <laughs> หนอนครับ หนอนนะครับหนอนหนอน มาไล่จับหนอนไล่จับหนอนก่อนครับผม เพิ่งเลิกงานครับผมก็เลยมาจับหนอนมึง ใบสอยไว้แล้วครับเนี่ย <laughs> ใบสอยไว้แล้ว ขนาดจะกินจงไว้กูกินเนื้อสวย จะได้กินเบิดกินเสียงเลยนะ เราไม่ได้ฉีดยาเลยนะครับเนี่ย เราไม่มีเวลาเลยนะครับ วันนี้ไม่ลมเท่าไหร่ก็เลย มาดูสักหน่อยก็ ไม่ใช่มันอิ่มแล้วมันไม่เห็นออกมาเลย ครับ ที่เราไปพัดใบซอยๆเนี่ยแหละครับไปพัดพี่น้อง ใบซอยๆนี่เด้จะเอาไปพัดคะน้าครับ ไต่ <laughs> ไต่ตัวการนะครับ ไต่ตัวการไต่ตัวการ จะก็ยังขึ้นแน่นอนดอดโหลดจะกระเทียมจะขึ้นชาย โอ้ย กลางวันเราไม่มีเวลานะครับเราทำงานเลิกสองทุ่ม เราก็เลยมาส่องดูนิดนึงว่าเจอหนอนไหมนะครับ ผักซี่ลาวเขากำลังงามพี่น้อง ผักซี่ลาวกำลังงามมึงดูซี่ลาวครับ กับกระเทียม <laughs> จะได้กินบ่ครับกระเทียมเนี่ยกระเทียมเราจะได้กินไหม ได้กินบ่ได้กินว่าถ้าได้ปลูกก็มีความสุขพี่น้อง เราได้เห็นเราได้ปลูกก็มีความสุขนะครับ ไล่ตาเด้อพี่น้อง ไล่ตาหน่อยหนึ่งครับ มาหาเบิ่งหนอนก็บ่เห็นเลยครับผม ที่ผมเก็บออกเบิดแล้วเด้ หรือว่ามันนอนหลับ กลางคืนมันนอนหลับหรือเปล่า อ๋อนี่ครับ เห็นนะครับหนอน ตัวเบ้อเร่อเลยครับ นี่ครับผม กินมีความสุขนะสู สู้มักผ่านกูแท้ๆ รักกินของสูสูก็มาปลูกกินเองสูก็มากินของกู สูก็มาปลูกกินเอง สูก็ยังมาผ่านของกูกระดอกกระแดด เดี๋ยวแต่ใบ <laughs> เดี๋ยวแต่ต้นนะครับผม เดี๋ยวแต่ต้นเลยนะครับ คะน้าของเราเหลือแต่ต้นนะครับ เขาเรียกคะน้าอะไรมันทำไมออกดอกเร็วจัง มันทำไมออกดอกเร็วจังเขาเรียกคะน้าอะไรนะครับ เอิ้นคะน้าอย่างพี่น้อง คือออกดอกเร็วเขาเนาะ ต้นน้อยๆก็ออกดอกวันนี้ไหม เรามาดูหนอนนะครับผม เรามาดูหนอน กลางวันเราไม่มีเวลานะครับ มีเวลานะครับกลางวัน เราก็เลยมาส่องกลางคืนดูว่ามันจะอยู่ตรงไหน เก็บออกนะครับ อันนี้ปลอดสารพิษนะครับผม <laughs> ปลอดสารพิษ ดูตัวเบ้อเร่อเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับตัวเบ้อเร่อเลย ดู เราจับปุ๊บมันทิ้งตัวลงเลยนะครับ ตัวเบ้อเร่อเลยครับ ผู้ลางคนว่าเดี๋ยวไป เอาไปผัด เดี๋ยวไปผัดให้ผู้ลางคนกินอยู่ เรามาไล่จับหนอนนี่เองนะครับ เรามาส่องดูหนอนกลางคืนนะครับ ส่องดูหนอน ใบสอยเบิดพี่น้องเอ้ย ขนาดนะครับ ใบสร้อยหมดแล้วนะครับ ต้องมาเก็บออกเอานะครับดูขนาด นอนนอนครับ ที่พ่อผัดดอกพี่น้อง เราจะมาย้อนไปผัดอยู่ครับ ด้านนี้มันหนาเกินนะครับนี่ ด้านนี้มันหนาเกินเราก็จะ ถอนออกไป มันคงไม่ใหญ่กว่านี้แล้วแหละ ดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้มีไหม ใบสวยเบิดพี่น้องเลย ดู นี่หนอนทั้งนั้นนะครับเนี่ยหนอนนะ กินจนเกลี้ยงเลยนะครับ ไม่เหลือเลยนะครับ ปลอดสารพิษกับปลอดโพดพี่น้องเนาะ ปลอดสารพิษจน <laughs> ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ ปลอดสารพิษจริงๆเลยนะครับนี่ แต่พริกของเรามันไม่กินนะ ผีเสื้อนะครับผม โดยเฉพาะผีเสื้อนี่แหละครับ แมงกะเบี้ยแมงกะเบี้ยเฮานี่เองนะครับ แมงกะเบี้ยของเฮานี่เองที่พา ให้เป็นหนอนผีเสื้อนะครับ ตัวเบ้อเร่อเลยพี่น้องเห็นปะ บักไงเลยพี่น้อง <laughs> บักไงเลยครับ จะไปผัด ใส่ขนาด ก็ต้องเอาออก <laughs> ถ้าเราเก็บออกได้มันก็ห่าง ดูครับ ไปเบิ่งเมื่อกี้ว่ามันเบิดแล้วนะยังอยู่ครับ ตัวบักไงหนึ่ง ตัวเบ้อเร่อเลย วันนี้ไม่ลมนะครับ ก็เลยมาทำได้ ปกติลมก็ทำไม่มาไม่ได้นะครับ หนาว ไม่ได้ออกมาสามวันแล้วนะครับนี่ หนาวมากเลย ไม่ได้มาสามวันแล้ว ดูหนอนกินก็จะหมดแล้ว จะได้เอาตะกร้ามาใส่นะครับ แต่ไม่ถอนออก พี่น้อง ดูฝั่งนี้ก่อน ดูฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ห่างนะครับ ห่าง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  ผักชีลาวของเรากำลังงามครับผม พามาเที่ยวสวนกลางคืนนะครับ โอ้หนอนตัวเป็นไงนึงพี่น้อง ผักชีลาวสิได้กินอยู่พี่น้อง คืออยู่ผักชีลาว ชีลาวก็จะได้กินอยู่ครับ โอ้ยเนี่ยบริฉีดยาเนาะพี่น้อง บริฉีดยา มาส่องดูนะครับ ส่องนอนส่องนอน ส่องนอนพี่น้อง เจ้าก็ยังจะได้ย้อนออกอยู่ครับที่ได้ถอนออกมันเกิดจากกระเทียม <laughs> ที่ได้ถอนออกจากกระเทียมมันขึ้นฉายเขาก็เกิดครับผม บ่ได้ว่านนะครับขึ้นฉายนี่ในมันจะปีไก่ครับ เม็ดมันตั้งแต่ปีไก่นี่เองนะครับ เกิดอีกนะครับผม ตัวนี้ตัวนี้เอามาแปะเลยครับ เอามาแปะ ก็ยังมีหนอนอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ยังมีตัวหนอนนะ ไม่รู้มันไข่ไว้ไหนมั่งเนาะ ไม่รู้มันไข่ไว้ไหนมั่ง เอามาแปะมันสาครับผม ตัวต้นมันช้ามากๆเลยนะครับ มันใหญ่บ่ไหวนะครับ หอมเฮาก็อยากนี่ไม่แล้วครับที่ที่ปาดออกแล้วครับผม ปาดออกก็เอาหัวไปเหน็บไม้ครับ ปาดออกเอาหัวไปเหน็บไม้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะครับ มาเก็บนอนให้พี่น้องเบิ่งยามคืนครับผม <laughs> ขอบคุณครับครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ